โรงเรียนวัดพระธาตุขอนำเสนอข้อมูลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 โรงเรียนวัดพระธาตุสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย นางสุภัตตามูลออง โรงเรียนวัดพระธาตุได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน เน้นพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะชีวิตในการป้องกันตนเอง ปลูกฝัง คุณธรรม จริยธรรม ให้มีจิตสำนึกที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ พัฒนาสมรรถนะทั้ง 5 ด้าน ตลอดจนสามารถรับมือ หรือจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โดยนำเสนอการดำเนินงานที่ครอบคลุมประเด็นการพิจารณาดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา โรงเรียนวิเคราะห์สภาพบริบท โดยการมีส่วนร่วม พบว่านักเรียนยากจน มีปัญหาด้านครอบครัว ส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง ทำนา สภาพแวดล้อมรอบโรงเรียน และชุมชนมีปัญหายาเสพติด นักเรียนไม่ให้ความสำคัญต่อการเรียน โรงเรียนจึงกำหนดนโยบายในการดูแล ช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง ให้นักเรียนได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม และให้การคุ้มครองอย่างรอบด้าน เป็นวิสัยทัศน์ความว่า โรงเรียนวัดพระธาตุมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียน มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กำหนดพันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ และแผนงาน โครงการ เพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์ ประเมินผล ถอดประสบการณ์ ปรับปรุง พัฒนา การดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมกันวิจัยและพัฒนา กำหนดรูปแบบการบริหารจัดการ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัย โดยใช้รูปแบบเซนต์โมเดล มีระบบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัยในโรงเรียน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีบุคลากรที่มีความพร้อม มีความรู้ ความสามารถ และปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ที่เป็นปัจจุบันครบทุกคน โดยใช้แอปพลิเคชัน PT Care จัดทำข้อมูลดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในทุกปีการศึกษา มีการตรวจสอบ ปรับปรุง พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทุกขั้นตอนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ประเด็นที่ 2 การดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบทั้ง 5 องค์ประกอบ โดยใช้รูปแบบ SENSE Model มีกระบวนการในการดำเนินงาน ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 S Student Identify วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล 1. SWOT Analysis เพื่อหาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค โรงเรียน และชุมชน ด้านเศรษฐกิจ ด้านพฤติกรรม ของนักเรียน 2. รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล นำวิธีการ เครื่องมือที่หลากหลาย โดยศึกษาข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน และประชุมผู้ปกครอง ประเมินผู้เรียนโดยใช้แบบประเมินพฤติกรรมของนักเรียน SDQ ด้วยแอปพลิเคชัน PT Care แบบคัดกรองนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แบบวัดแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และนำผลข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ คัดกรองผู้เรียน
3. วินิจฉัยนักเรียน แบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ
องค์ประกอบที่ 2 E Effectivate การพัฒนานักเรียนแบบองค์รวม โดยจัดโครงการ กิจกรรม ส่งเสริม พัฒนา การป้องกัน แก้ไขปัญหา ให้กับนักเรียนทุกกลุ่มคัดกรอง ตัวอย่างดังนี้ การส่งเสริมพัฒนา 1. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 7 One Model มี 7 ฐานการเรียนรู้
2. โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนได้รับรางวัลยุวชน คนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม และรางวัลครอบครัวคุณธรรม ตามโครงการคนดีศรีสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี
3. โครงการพระธาตุสร้างอาชีพ โรงเรียนได้ทำ MOU กับวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี เข้ามาสอนทักษะอาชีพให้กับนักเรียน องค์ประกอบที่ 3 N Network การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งเสริม สนับสนุน ดูแล ช่วยเหลือ ป้องกัน แก้ไขปัญหา และคุ้มครองนักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้รับความร่วมมือจากทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ และภาคีเครือข่าย 1. โครงการเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต 2. กิจกรรมเพื่อนใจวัยที กรณีตัวอย่าง
เด็กหญิงน้ำ นามสมมุติ มีอาการโรคซึมเศร้า และเสี่ยงฆ่าตัวตาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลศาลาขาว จัดอบรมการจัดการกับอารมณ์และความเครียด ประเมินภาวะซึมเศร้า 9Q ประเมินการฆ่าตัวตาย 8Q ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สังเกต เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และส่งต่อโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช แผนกจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ผลการดำเนินงาน ได้รับการรักษาจากแพทย์อย่างต่อเนื่อง ไม่พบภาวะซึมเศร้า และการฆ่าตัวตาย แพทย์นัดติดตามอาการทุก 6 เดือน ทำให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครูประจำชั้นดำเนินการช่วยเหลือด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในกรณีพบว่านักเรียนมีปัญหายากที่จะแก้ไขและช่วยเหลือ มีวิธีการส่งต่อนักเรียนดังนี้ 1. การส่งต่อภายใน เช่น ครูแนะแนว ครูฝ่ายปกครอง นักจิตวิทยาประจำโรงเรียน 2. การส่งต่อภายนอก เช่น ทีมชกชน.ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศาลาขาว โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี โรงพยาบาลศิริราช องค์ประกอบที่ 4 S Supervision นิเทศติดตาม นิเทศ ติดตาม ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือเกี่ยวกับการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งระบบอย่างมีประสิทธิภาพ จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และทีมศึกษานิเทศจากหน่วยงานต้นสังกัด องค์ประกอบที่ 5 E Evolution การประเมินผล มีการประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล และวางแผน ส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ คุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดพระธาตุมีภาคีเครือข่ายทั้งสิ้น 15 เครือข่าย
ประกอบด้วย ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ตัวอย่างภาคีเครือข่ายด้านการศึกษา มูลนิธิอาสาสมัครนานาชาติ ช่วยงานสังคมสงเคราะห์ ISGF เป็นมูลนิธิที่เกิดจากกลุ่มภริยานักการทูตชาวต่างชาติ ที่อยู่ในประเทศไทย มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน จนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
ด้านความคุ้มครอง ครูแด จากสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ด้านความปลอดภัย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 2 สุพรรณบุรี ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนา เข้ารับการอบรม
ส่งเสริมให้ครูได้มีการศึกษาดูงาน ทั้งภาคปฏิบัติและระบบออนไลน์ รวมทั้งกระบวนการ PLC อย่างต่อเนื่อง มีปฏิทินการนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครองนักเรียน ความปลอดภัยในสถานศึกษา และพัฒนาทักษะชีวิต เดือนละ1ครั้ง โดยใช้กระบวนการนิเทศ ภัยดีเล มีการประเมินผลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และประเมินความพึงพอใจ นำผลที่ได้มาปรับปรุง พัฒนา และมีการนิเทศติดตามอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนวัดพระธาตุ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแล ช่วยเหลือ ป้องกัน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นคนดี เก่ง และมีทักษะชีวิต ดังนี้ ผลการเสริมสร้าง ความปลอดภัย ทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 พบว่า นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทักษะชีวิต และได้รับการดูแล คิดเป็น100% ผลความปลอดภัยครอบคลุมทั้ง 4 ภัยในโรงเรียน ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 พบว่า นักเรียนทุกคนมีความปลอดภัยจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ และการถูกละเมิดสิทธิ์ นักเรียนได้รับการดูแลสุขภาวะทางจิตใจ โรคซึมเศร้า จำนวน 2 คน ส่งต่อแผนกจิตแพทย์ เด็กและวัยรุ่น และนักเรียนที่รับการดูแลสุขภาวะทางกาย โรคอ้วน จำนวน 1 คน ส่งต่อพบแพทย์ ณ โรงพยาบาลศิริราช นักเรียนประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับดังนี้ รางวัลระดับชาติ นักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในรายวิชาภาษาไทย การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน NT รางวัลเหรียญทอง 1. การแข่งขันประติมากรรม 2. การแข่งขันประกวดมารยาทไทย 3. การแข่งขันประกวดเพลงคุณธรรม 4. การแข่งขันการต่อคำศัพท์ภาษาไทย งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดราชบุรี โรงเรียนวัดพระธาตุได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ได้แก่
รางวัลระดับชาติ 1. ผลการทดสอบ NT ด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทย สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2. ผลการทดสอบ O-NET ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาคณิตศาสตร์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ
รางวัลระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
1. โล่รางวัลโรงเรียนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต ปีการศึกษา 2564 2. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 4 ดาว รางวัลระดับภูมิภาค 1. รางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2565 2. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ โอเบกอวอร์ด ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลระดับจังหวัด 1. รางวัลเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. รางวัลระดับเงิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ดังนี้ 1. นวัตกรรม PT No Sex Model จัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา 6 มิติ และทักษะชีวิต
2. นวัตกรรม 7 One Model สร้างคุณธรรม จัดการเรียนการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับฐานการเรียนรู้ 7 ฐานการเรียนรู้ และลงมือปฏิบัติ มีทักษะชีวิต และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ความสำเร็จจากการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการของโรงเรียน มีเป้าหมายที่ชัดเจน ดำเนินงานเป็นระบบ ครอบคลุมทั้งการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมความปลอดภัย การส่งเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ส่งผลให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความเข้มแข็ง ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสาธารณชน